สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณอุ้ยนะครับแล้วก็น้องๆทีมงานของผมครับเราอยู่กับรายการใหม่ที่มีชื่อว่า
คอมโบนี้เวิร์กไหม
คอมโบนี้ work ไหมนะครับผมคอนเซปต์รายการของเราเนี่ยเราจะให้น้องๆเนี่ยคอมเมนต์ว่ามีคอมโบไหนเล่นด้วยกันแล้วมันน่าสนใจ และคอมโบไหนน่าสนใจเนี่ยเราจะหยิบมาเล่นให้ดูว่ามัน work จริงไหมหรือว่ามันไม่ work แต่ด้วยความที่ อี พี นี้เป็น อี พี แรกกูด้วยผมเลยคิดคอมโบขึ้นมาก็เป็นคอมโบที่ผมเล่นถนัดถนัดอยู่แล้วเดี๋ยวผมเลือกก่อนแล้วกันนี่
ฮะนาตายาคอนฟิก
นาตาย่า ไอเดียของมันคือผมจะเอาพลังแฝงรวยไป
พลังแฝงรวย
แล้วผมจะออกรองเท้าวิ่งไว นาตาย่าเนี่ยเป็นตัวที่เคลียร์ creep ได้ไวเป็นอันดับต้นๆของเกมน่าจะไวที่สุดในเกมแล้วปะแล้วผมจะเอามาเล่นกับตีมี่ของคุณอุ้ย ตีมี่นาตาย่าเราจะพากันเคลียร์เลนทุกๆเลน ชื่อคอมโบว่ารวยกระจุกจนกระจาย วันนี้เพื่อนๆเราจะต้องรับเคราะห์เพราะว่าเราจะรวยอยู่คนเดียว แต่ถ้าเรารวยเนี่ยเราจะโหดมากถูกปะ
อ๋อตัวมันแรงเนาะ
แล้วมันก็แบบเกิดไวด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะรวยขนาดไหน และในเกมจะเป็นยังไง ไปดูกัน ผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆ มากกว่า ห้าสิบ แพ็คในเว็บ เติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมาย ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Golden Termgame เท่านั้น มาครับ
คอมโบนี้เวิร์กไหม
นาตาย่าตีมี่ครับ เดี๋ยวชิ้นแรกผมจะขึ้นนี่เลยรองเท้าวิ่งเร็ว เราเน้นหาเงินนะคุณอุ้ย คอนเซปต์เราคือหาเงินให้เยอะที่สุด ผมจะเคลียร์ไว้ ผมจะเคลียร์ไว้ เคลียร์ไว้เคลียร์ไว้
แอบ
อุ้ยจริงๆ แค่ผมกับคุณก็หมดแล้ว
ใช่
ไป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 นี่ดีกว่า ไปเลสดีกว่า ไปเลสดีกว่า ชึบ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 ตัดตัดตัด ตัดทุกอย่างที่มี มากลับกลับกลับ
เอาต่อเลยหมอกลับอ่ะหยอกหยอก
เคลียร์กลางเคลียร์กลาง เคลียร์กลาง ไปคุณอุ้ย เสร็จเสร็จเสร็จขึ้นบน คุณอุ้ยเป้าหมายเราคือ creep คุณอุ้ย
แอบ
โอเค ไปลุย
เฮ้ยเดินมาไหมไป
เคลียร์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  โอ้ไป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 ล่างไปล่างไปล่าง
ไม่ได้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 
เฮ้ยตรงนี้มีคนโดน
เฮ้ย มันฟิกเขอ
ไปช่วยนี่ก่อนอุ้ยเพนเข้ามาเพนเข้ามา
เฮ้ยเพน เพนเฮ้ยเพน
เพนจะหนีเพนจะหนีคุณด้วยถึงเบ้าดิวถึงเบ้าสวยเอ้ายกไปไหนเล่า
เพน
โอ้ยจะเยี่ยจะตาย
อืมอืม
โอ้เมื่อกี้ผมเจอ skill โดนเพื่อนยก ถึงเหรอ ถึงเหรอผมเพื่อและผมซัดอุ้ยแรงจัด
ถึงแล้ว เฮ้ย
แรงจัดเดี๋ยวเราเคลียร์ก่อน
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาคุณอุ้ย
เฮ้ย ผมไม่มีโชว์ผมไม่มีโชว์
เพิ่มเกาะเพิ่มเกาะเพิ่มเกาะเอออุ้ยแต่ผมได้คิวอยู่เอาเอาตายกู
เออ
อุ้ยทุกคนครับผ่านมาแค่สามนาทีเงินผมสองพันสอง เฮ้ยมันรวยมากมันรวยจริงไปข้างล่าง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 ล่าง
อี มันกดยากตรงนี้
มามา มา
ครับไปแล้วแงน
ถึงเบ้าถึงเบ้า ถึงเบ้าอาจจะยกก็ยกอาจจะยกก็ยกปรับเขาให้
อืม อืม อืม
อุ้ยเขาฟิกเขาฟิกเขาฟิกฉีดอยู่ฉีดให้อยู่ฉีดให้อยู่ตดมันคุณอุ้ยฆ่ามันเออเรียบร้อยสุดยอด
อืม แทงแทงผมแทงอยู่ เออ
คุณอุ้ยไปกลับภารกิจเราเฮ้ยเรา
ตีมีเวท
เราเคลียร์กลางอีกรอบได้คุณอุ้ย เออเออมันจะทำไม มันทำไม มันจะทำไมจะทำไมรู้จักพลังแห่งเงินว้าว
อืม เออ
อู้ คนผมเวอร์จัดคือตอนนี้การเงินผม สามพันเก้าร้อย แล้วครับ
วิแพรรี่แมวคีบเหรอขอบคุณครับ
อุ้ย carry ไม่เอาขอบคุณครับ นี่คุณด้วยคุณด้วยตามผมนี่ตามผมนี่
อืม
ตามผมนี่ <laughs> carry เขารู้ตัวว่าเราจะทำอะไร ไปคุณด้วย creep กลางเรา
เออ
creep กลางเรา creep กลางเราเราเคลียร์ อุ้ยเดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะตายจริงนะ
ใช่
ตอนนี้ครับผ่านมาห้านาทีครึ่งนะครับการเงินผม สี่พันหกร้อย แล้วครับในขณะที่ฝั่งเอ้ยเดี๋ยวนะมีการ fight กันเกิดขึ้น อืมไม่ได้แฮะ
เงียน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 
ฟับอุ้ย ตายนะตายผมว่าตายผมว่าตายอย่างนี้ตายตายไปตายอยู่
อุ้ย
ฝากบน
ยังไงอืมมันเป็นมูลา
อืม
ด
มันฟิกเกอร์ดิอุ้ย
เฮ้ยมันมาคุณดุ้ยมันมามันจะเอา
โดนดักอะ
รอก่อนรอมันลงรอมันลงมันลงยังมันลงยัง
ลงแล้ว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 
ลงยังลงแล้วลงแล้วก็โดดอุ้ยอุ้ยไม่ถึงไม่ถึงอุ้ย
ยา
อุ้ยมีชุบปะมีชุบปะตายคู่เออ
จุ๊บ จุ๊บแล้ว
สวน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  ไปไหนจ๊ะ
อืม
ไปไหนจ๊ะ
โอ้ยอีกทีนึง
ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะอุ้ยจะตาย
มา
นั่งซูมอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผมผมหมดผมหมดผมหมดคุณด้วยผมหมด
อ้าว ชิบหายแล้ว
ผมหมดไม่
ยัง
ไม่ก่อนเราจะกลับเราต้องแวะกลางเราก่อนแวะกลางก่อน
อยาอยาคีบอยา
รวยร่ำรวยเงินทอง อืมนะครับจากการเราวิ่งฟาร์มฟาร์มหาเงินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ครับการเงินผมนะฮะมีอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย ครับในขณะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสูงสุดแค่ สามพันแปดร้อย เองนะครับแล้วก็น้อยสุดเนี่ยอยู่ที่ สามพันหนึ่ง นะครับผมรวยมากคุณด้วยคีบคีบคีบ
สี่พันอะ
โอ้โห มาเคลียร์ไวเคลียร์ไว ออก
คีบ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 
รวยกระจุกจนกระจาย
อืม
อู้นิดเดียวเองอะ
อุ้ยตายเลย
ตายเลย
โอ้ เคลียร์ รวยมากรวยมาก อะไรนี่เปิดตีเคลียร์คลิปเลยรีบมาก
โอ้โห
เน้นรวยครับ แล้วโอ้โหดูของผมดิของผมแบบเวอร์มาก ปรับเขาให้ ดู ดูความแรง เราจะตายกันหมดจริง อืมเกือบไปน้องดิว
โอ้ย
สวยละ ผมทำอะไรลงไป ผมทำอะไรลงไปผมทำอะไรลงไปเอ้ยอู้ อำนาจแห่งเงินนะตอนนี้
อุ้ยยังอยู่อยู่เลย
อัปเดตการเงินตอนนี้ครับผมหนึ่งหมื่นแล้วครับสิบเอ็ดนาทีตั้งผมหมื่นแล้วในขณะที่คนอื่นเนี่ยยังแค่ หกพัน อยู่เลยนะฮะ
ผิดกฎหมายนะเนี่ยฟอกเงินนะเนี่ย
ฟองเงิน
ฟอกเงินนะเนี่ยฟอกเงิน
เดี๋ยวรอคลิปอีกชุด คลิปกำลังเดินเฮ้ยเฮ้ยสับเข้าไปหายอุ้ยหายเลย
ไม่ต้องเดิน
โอ้โหเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก เงิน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  เงินเน้นเงินเน้นเงินเงิน คอนเซ็ปต์เราคือเงิน
เวรกรรมกิฟเข้าป้อมไม่ตีไปเอาเงิน
<laughs> การเงินครับเกือบหมื่นสองแล้วตอนนี้และฉับเข้าไปปึ๊บเข้าไปเอ้ยเจ็บจัดแต่มูหลามจะเอาวะมันจะเอาจริงวะ เดี๋ยวถ้ามันมาโดนแน่ปับโอ้โห
อืม
ทำอะไรวะน่ะ
ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยมูลาดหาย แรงจัด ปึ๊บอือไล่ที่ โหเหมือนเหมือนตอนนี้ผมเหมือนเจ๊แบบ เจ๊คุมตลาดอ่ะ <laughs> คือผมรวยมาก ผมสามารถไล่ที่ได้ อัปเดตการเงินหน่อยครับตอนนี้ผมเงินหมื่นสองนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยสูงสุด แปดพัน นะน้อยสุด หกพัน คือนำมาสองเท่าแล้ว
โอ้โฮ
อ้าวนิ่งอย่างนี้ต้องโดนยืนทำอะไรไม่รู้
โอ้โฮ
ต้องโดน ปล่อยไปปล่อยบอลไป โยนบอลเข้าไป เฮ้
ร้าย
ยเฮ้ยซาต้าเอาเยอะ
โมต้าบินสวยแบบ
อืม
ซาต้าเอาเยอะเอาเยอะเหรอ โอ้มันแบบ
<chuckles>
ไม่เหลือเหลือ support มันกันป้อมทุกรอบเลยนะ
นี่ไงละเรียบร
จึ๊บ เอื
ไม่มี
้อ
อ
คนกัน
ยเอ้ย แม่งรวยจัด
หมื่นสี่แล้วเหรอ
หมื่นสี่อ่ะจบเลยไหมจบเลยไปอีกตัวหนึ่งเฮ้ยมันเข้ามา
เดินมา
มันเข้ามาเข้ามา
ตัน เอ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ <chuckles>
คือมันแบบมันรวยมากเดี๋ยวมาดูกันมันรวยขนาดไหนผมว่าเงินผมนี่คือแบบฉีกจัดๆอะ damage ทำไปสี่สิบเปอร์นะครับเกมนี้ฮะส่วนตัวผมมองว่าคือนาตาย่าต้นเกมมันจะโหดอยู่แล้วใช่ป่ะเออแล้วแบบพอมีตีมี่มาช่วย boost ตังค์แล้วแบบพาทำให้เงินมันฉีกมันทำให้นาตาย่าเนี่ยเก่งได้จากที่เก่งไวอยู่แล้วเก่งแบบก้าวกระโดดเวอร์ขึ้นมาอีก
ผมเวิร์ อืม อืม
ถ้าเราแบบว่า control เงินได้ปกติเล่น mage จะจนใช่ไหมอันนี้เหมือนเราเอาเงินมาฝากไว้ที่ mage แล้วก็ให้ mage ทำเกมผมว่า work คุณอุ้ยว่าไงครับ
อืม
combo นี้
ผมว่าถ้าเพื่อนประคองเลนไม่ดีก็แอบเหนื่อยเหมือนกันนะ
อ๋อมันเหมือนกับว่าความเสี่ยงมันอยู่ที่เราหมดใช่ไหม
ใช่ ๆ ๆ
เดียวป๊อกคิดว่า combo นี้ work ไหม
work ดีครับ มีคนแบกครับ
<laughs> สบาย
<chuckles> โอ้โฮ มันสบายไง <chuckles>
แล้วคนดูล่ะครับคิดว่า
คอมโบนี้ work ไหม?
เออถ้า work นะครับพิมพ์บอกกันหน่อยครับแล้วก็คลิปหน้าครับอยากจะให้ผมทำ combo อะไรครับพิมพ์บอกไว้หน่อยว่าอยากให้เป็น combo ตัวไหนกับตัวไหนหรือว่า combo เป็นเซตแบบไหนนะครับพิมพ์ไอเดียไว้ด้วยว่าไอเดียมันประมาณไหนเช่นแบบ combo เฮเลนแวนเอาแวนที่เก่งต้นเกมมาแล้วก็มาใช้เฮเลนการ heal อะไรเงี้ยพิมพ์บอกไอเดียไว้หน่อยนะครับผมอันไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันดูว่า combo นี้ work ไหมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย